ครับสวัสดีครับเก่งคนเมืองแพร่ KKS ฟาร์มนกเขาใหญ่นะครับ นี่ครับวันนี้รับพัสดุมาแล้วครับ นี่ก็เป็นเพนียดนะครับจะมารีวิวเพนียดนะครับ เพนียดเสือหมอบแล้วก็ เขาเรียกว่าเสือหมอบคอนในเนาะแล้วก็ เพนียดธรรมดาเนาะชานเดียว คอนนอก คอนกระดกอะไรไม่รู้ผมก็ไม่รู้จักเนาะ ก็มีทั้งของผมแล้วก็ของทีมงานเนาะไอคอนในนี่เป็นของผมเนาะเป็นเสือหมอบก็มาดูนะครับเพนียดตัวนี้เป็นเพนียดของ ช่างกันสายเบิร์นนะครับช่างกันราชบุรีนะครับนี่ครับก็ผิดถูกยังไงก็ขออภัยเนาะ ที่ว่า อะไรนะ จังหวัด นะครับ ใครสนใจ ติดต่อสอบถามมาได้ครับแพงครับบอกแค่นี้นะแพง แกะมั่วนะครับไม่รู้ตัวไหนเป็นตัวไหนห่อมันเหมือนกันกล่องเหมือนกันเป๊ะ ขอแกะทั้งสองเลยนะครับ อย่าโยนอย่าทับกรงนก โอ้โหอันนี้เป็น นี่เนาะ ของเขาเอามาแกะทำไมสายพวกขี้กระตือ มันก็มีมาเรื่อยๆ แกะเพื่อรีวิวนะครับ อู้สวยครับสวย เป็น เขาเรียกว่าเป็นไอ ประตูด้านข้างเนาะ ประตูด้านข้างนะครับสวยนะครับเนี่ยครับ อุ้ยคันไอ กระทัดรัดสวยนะครับ โอ้ระบบนี่ร้อยแน่นอนครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับสวยครับสวยครับ เกี่ยวให้พอดี อยากให้เข้ากล้องด้วยก่ะ นี่ครับถ้าเกี่ยวพอดีก็ ประมาณนี้เนาะ อู้สวยนะครับสวยนะครับฝีมือของแก สวยนะครับฝีมือของ ช่างกัน นี่ สวยงามครับ ถ้าอยากได้สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับไม่ใหญ่นะครับไม่ใหญ่ไอ้นี่เขาเรียกว่าคอนนอกเนาะคอนนอกเป็นคอนกระดกธรรมดานะครับ คอนนอกคอนกระดกธรรมดานะครับ สวยๆนะครับ นี่ครับขึ้น ก็จะประมาณนี้เนาะ ซี่ลวดซี่กงนี่เป็นสแตนเลสน่าจะเป็นสแตนเลสเนาะสวยๆนะครับ สวยๆไม้ลายสวยๆเลยนะครับ นี่ครับวันนี้ก็มารีวิวตอนมืดๆ ฝีมือไม่ธรรมดาครับ เดี๋ยวกันเนาะจะวัดดู โอ้ งับดีมใจงับนกมางับจะนี่ตัวน่ะ ความกว้างของเพนียดนะครับ ความกว้างของกระโจมนะครับ ของเพนียดตัวนี้ก็10 นิ้วเนาะประมาณ10 นิ้วครึ่ง10 นิ้วครึ่งก็ประมาณ26 27ประมาณนี้เนาะ26 27ทางนี้ก็ประมาณ24ความยาวโดยรวม70นะครับ70นี่เท่าๆกับเพนียดทรงผา ของผมนะครับ70นี่ เพนียดทรงผานั่นประมาณ78ประมาณนั้นเนาะตอนนี้ผมได้แบ่งไปแล้วเนาะ มีท่านตำรวจท่านหนึ่งแบ่งไปเนาะ มีผู้กองแบ่งไปก็เลยขอแบ่งไปก็เลยต้องแบ่งเพนียดหมาน ไปอยู่แก้หมานไม่หมานไม่รู้ถ้าเป็นเพนียดทรงผาก็ประมาณ20 77 78มันก็จะยาวกว่าหน่อยครับอันนี้ประมาณ70 70โอ้ยไม่ใหญ่นะครับสวยนะครับนี่ครับ สวยนะครับพอดีนะผมว่าพอดีผมชอบใบเล็กๆแบบนี้ครับพอดีครับเพนียดสายป่าต้องแบบนี้ครับ เล็กเกินไปก็ไม่ดีครับเพราะว่านกมันจะอยู่ยาก เนาะ แล้วก็ ชาน ความยาวของคันฟาดมาหาคันควงเนาะ วัดตั้งแต่คันควงไป สุดปลายคันฟาดนี่ประมาณ36นี่ครับ สวยนะครับลายอะไรสวย นี่ครับ นี่ครับนี่ก็เป็นระบบ เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยคอนนอก คอนนอกเนาะ รีวิวให้อาจารย์ต้นเซียนต้น สั่งมา ก็ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ อันนี้ก่อนไอตัวนี้ก็ ตัวไฮไลท์ ของเรา คอนในเขาเรียกว่าคอนในทรงเสือหมอบ เสือหมอบ ไม่รู้อะไรเป็นอะไรแล้วครับ มัวไปหมดครับ เมียยืนคุมตั้งหน้านี่โอ้อย่างบ่คาทุกนะ <laughs> เมียยืนคุมพูดอะไรผิดๆถูกๆนี่ เก่งไปหมดนี่ ยืนคุ้ม
ไว้ไหนดีวะแป้ง
ฮะ
ไว้ไหนดีวะแป้ง
ไม่นี่กะ ไว้นี้ก็จะมีราคาเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับใครสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ สั่งเป็นประมาณ2 เดือนเนาะ สั่งประมาณ2 เดือนอะไรประมาณนี้เนาะ ใครว่าถูกว่าแพง ถ้าใครชอบของถูก ก็ พูดยากเนาะ แต่นี่มันไม่ถูกมันแพง โอ้นี่ก็สวยงามครับสวยงาม โอ้ สวยเลยนะครับนี่ นี่ครับ ทรงผาเฮ้ย โอ้ยใช้แต่พะเนียดทรงหน้าผาเนาะ แล้วก็มา จับไอ้ตัวนี้ก็ พูดผิดๆถูกๆเนาะพะเนียด เสือหมอบนี่ครับเสือหมอบ ความใหญ่ ความยาว เท่ากันเป๊ะ ความใหญ่ความยาวเท่ากันเป๊ะนะครับ นี่ครับ ความใหญ่ความยาวเท่ากันเป๊ะเลย นี่ สวยๆนะครับสวยคนละแบบครับคอนนอกคอนใน นี่ครับก็ เป็นพะเนียดเสือหมอบ ช่างกัน ราชบุรีเนาะช่างกันราชบุรี นี่ครับ จะประมาณนี้ สวยๆนะครับพะเนียดของแก เดี๋ยวก็จะขึ้นระบบให้ดูเนาะ ก็จะเป็น เอาตรงนี้ก่อนก็จะเป็น ความกว้างก็จะเป็นเท่ากับเมื่อกี้อะ เท่าไหร่นี่ เท่ากันครับ26 27ประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้มัน24 25ประมาณนี้ ความยาวโดยรวมก็ประมาณ70นะครับ70ความยาวข้าง คันควงคันฟาด ประมาณ36ประมาณนี้เนาะเท่ากันครับเท่ากัน นี่ครับสวยๆนะครับ โอ้สวยงามครับสวยงาม เป็นซี่สแตนเลสครับประตูข้างเนาะประตูข้างผมสั่งเป็นประตูข้างครับนกมันจะเข้าง่าย ถ้าเป็นประตูอันนี้นกเข้ายาก ประตูข้างล่างครับก็แล้วแต่เนาะแล้วแต่นกต่อของใครแต่ละท่าน นี่ครับก็จะมีตัวเกี่ยวล็อก นิดหน่อย การประตูเปิด นะครับ นี่ เป็นซี่กรงลวดสแตนเลสเนาะ นี่ ก็ระบบการขึ้น พะเนียดเสือหมอบ ก็จะ ประมาณนี้ อ๋อ มันไม่ค่อยได้ใช้ ไม่ลั่นนะครับ หาอย่างเบาๆคัตเตอร์ก่อน ไฟแช็กดีกว่า โอ้นี่ขนาดไฟแช็กนะครับ ไฟแช็กนะครับระบบ รวดเร็วมากครับลวดลายไม้สวยเลยนะครับ โอ้ นี่ครับ สวยนะครับสวยสวยนะครับตัวนี้สวย คอนพะเนียดดูแล้วครับนี่ครับเป็นไม้อะไรไม่รู้ไม้อะไรนี่เขาเรียกว่าไม้ <coughs> ไม้สแก นี่ครับ โอ้ระบบโอเคนะครับระบบโอเค ใครสนใจติดต่อสอบถามมาได้ทางไลน์ ที่ขึ้นบนหน้าจอเนาะไม่ต้องโทรไม่ต้องอะไรครับ ไลน์ครับใครสนใจจริงเดือน2 เดือนนะครับใครรีบก็ ผ่านก่อนนะครับใครที่ว่าแพงก็ผ่านก่อนนะครับใครที่ว่าชอบของถูกก็ผ่านก่อนนะครับ สมราคา อะไรแน่นอนไม่บอกครับไม่บอกราคาในนี้ครับไปพูดกันในไลน์นะครับ เขียนพูดโทรศัพท์ครับเจ็บคอประมาณนี้เนาะสวยครับสวย ระบบดีมากครับระบบนี่ครับสังเกตไฟแช็กนะครับ นี่ โอ้ ว่าจะแบ่งให้เขาแบ่งไหมเนี่ย ไม่มีพะเนียดทรงผาเล่นด้วยช่วงนี้ พะเนียดไม่มีนะครับเหลือแค่นี้ครับพะเนียด ก็มีพะเนียดสายเมือง2ชานเนาะ แล้วก็พะเนียดที่ว่าของช่างนัดให้มาเนาะ ก็เป็นอะไรเขาเรียกว่าอะไรเสือตบตูดอะไรไม่รู้แล้วก็พะเนียด อันนี้เนาะเวียดนามเนาะ ก็ไม่ค่อยได้ใช้เวียดนามนี่ เอาไปห้อยที่ไหนก็กลัวนกไม่เข้า แล้วก็ พะเนียด ไอเขาเรียกว่าพะเนียดเขาชวาเนาะก็เล่นๆอยู่ไปเรื่อยๆนี่ครับ โอ้สวยครับสรุปแล้ว2ตัวนี้ก็ บอกไม่ถูกเนาะราคาก็นู่นแหละครับ หลายพันอะเอาง่ายๆไม่บอกในนี้ อยากรู้ พิมพ์กันไปบอกพิมพ์กันพูดในไลน์ ไม่พูดโทรศัพท์ครับไม่ อันนี้เนาะ ไม่ต้องโทร เกลียดคุยครับนี่ครับอยากรู้ พิมพ์ไลน์มาเลยครับพิมพ์ไลน์มาผมก็จะพิมพ์รายละเอียดไปให้นะครับ นะขี้เกียจพูดเยอะเนาะ บางครั้งโทรศัพท์มาโอ้ยอวดรู้อีก หลายอย่างเนาะคนเราประมาณนี้ สวยครับสวยเนี่ยอาจารย์ท่านหนึ่งถามแบ่งครับแบ่งไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวรอตัวใหม่ไม่รู้จะแบ่งตัวใหม่ให้ไม่รู้ <laughs> ลายไม้ลายอะไรมันสวย ทำมาดีมากครับทำออกมาดีมากครับพะเนียดตัวนี้ ลงตัวดีครับ พะเนียดช่างที่ว่าทำสวยๆแบบนี้หายากครับพะเนียด หายากนะครับช่างทำพะเนียดสวยๆแบบนี้ งานฝีมือนะครับ สวยนะไม่ใช่ว่าจะสวยแล้วก็ ลวดลายมันจะเวอร์อลังการเกินอะไรมัน บางครั้งมันได้แค่โชว์เนาะสำหรับคนที่เอาไปโชว์ลวดลายอะไรมันก็โชว์สวยได้เนาะ เป็นโอ้ยเป็นหัวอะไรนักหนามันก็ นกมันเห็นก็นึกว่างูเขียว ก็นึกว่าพญานาคขึ้นไปเลื้อยทำไมบนนู่น อันนี้มันสวยลายอะไรสวยแต่ว่าสามารถใช้งานจริงได้ สวยครับแกะลายแกะอะไร พอดีพอดีนะครับ สำหรับใช้งานเนาะ นี่เนาะ ขึ้นระบบเสร็จแล้วก็ มันไม่ลั่นครับ งานแกฝีมือมากนี่ครับไฟแช็กนะครับ โอ้ ตัวนี้ก็ไฟแช็กนะครับ โอ้ไอ เสือหมอบนี่โอเค โอเคเลยครับสำหรับราคาแล้วก็ ที่ว่าผมแบ่งมาเนาะผม ไม่ขอพูดในที่นี้เนาะบางคนถาม ไม่เห็นพูดราคาไม่เห็นบอกราคาเลยผมจะบอกทำไมครับผมทำช่อง เดี๋ยวจะมีปัญหากับที่อื่นเนาะ เดี๋ยวจะมีปัญหาอยากรู้ไปถามไปคุยกันในไลน์ ไม่ต้องโทรมา ผมไม่ใส่เบอร์โทรนะครับคลิปนี้ผมไม่ใส่เบอร์โทรแต่ว่า ใครที่ว่ารู้รายละเอียดยังไง ก็ประมาณเดือน2เดือนเนาะกว่าจะได้สั่งมาใครอยากรู้รายละเอียดสั่งมาในไลน์เนาะสั่งมาในไลน์จ่ายก่อนเท่านั้นไม่มีปลายทางครับ เหมือนกับหัวเศร้าไอ้เศร้า ถามกันมาเยอะครับถามกันมาเยอะเศร้านี่ครับ นี่ครับมันรูดได้ แล้วมันล็อกได้นะครับ พวกขี้กระตืด รู้ครับช่องผมทำคลิปประมาณนี้เนาะคนอื่นพูดดียังไงไม่รู้ ผมตรงครับ มันล็อกได้ เมื่อกี้รูดให้ดูแล้วนะครับ นี่ มันล็อกได้นะครับมันล็อกได้นี่ครับพวกขี้กระตืดนะครับ มันล็อกได้ครับ อันนี้7 เมตรนะครับใช้งานได้เต็มนะครับ9 เมตรก็ใช้งานเต็ม9 10 เมตรก็ใช้งานเต็ม10ราคาไม่บอกทักมาในไลน์ครับไม่ต้องโทร ขี้เกียจตอบคำถามขี้กระตือครับ นี่ครับล็อกได้นะครับสาวได้เหมือนสาวอะไรปกติ นี่ครับ นี่ นี่ นี่ครับไม่รูดลงแต่ถ้าเราจะแค่นี้มันรูดได้ เราจะสาวเศร้าแบบปกติอย่างนี้ก็ได้ แต่ถ้าเราจะล็อก ขึ้นไปแค่นี้เราล็อกได้นี่ ทุก7 ข้อเราล็อกได้หมดนี่ครับ นี่ไม่มีรูดไม่มีอะไรเนาะ ดูคลิปพยายามดูให้จบนะครับดูให้จบ บางครั้งดู แค่นะไม่ถึงนาที2 นาที แล้วก็มาสรุปให้กัน มา เหมือนกับอวดรู้แล้วก็ตัวเองไม่มีแล้วมาอวดรู้อีก นี่ครับ ไม่มีใคร เหนือใครหรอกครับนี่ ประมาณนี้เนาะ สำหรับหลายๆท่านที่ว่า อุดหนุนอะไร ที่ว่านี่เนาะสอบถามอะไรมาก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ว่าท่านที่ว่าอุดหนุนไปเนาะ นี่ครับก็จะรู้เนาะใครที่ว่าอุดหนุนไปเขาจะรู้เลยนะครับว่าประมาณไหน ถามว่าอ่อนไหม ทำให้ดู เหล็กมันยังอ่อนครับ ทำไมจะ แบบนี้มันจะไม่อ่อนมันก็อ่อนนั่นแหละครับแต่มันแข็งแรงกว่า มันอ่อนนะครับ แต่มันแข็งแรงกว่าแต่มันก็น่าจะแข็งกว่า คันที่ว่าใช้ทั่วไปเนาะอันนั้นมันคือคันเบ็ด แต่อันนี้มันไม่ใช่มันเป็นเส้า สำหรับที่ว่าทำอะไรทั่วไปเนาะนำเข้า ก็ประมาณนี้โอ้ยรีวิวพันเนียดพดซาวแล้ว <laughs> เก็บก่อน ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามกันมาได้นะ ประมาณนี้เนาะแต่สองใบนี้ มีเจ้าของแล้ว มีเจ้าของแล้วนะครับนี่ครับ มีเจ้าของแล้วสวยๆ นี่ ใบนี้ก็มีเจ้าของแล้วผมเองแล้วก็ น่าจะมีอาจารย์ท่านหนึ่ง ติดต่อมาจะแบ่งกลางอากาศ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมจะเอาไปใช้พรุ่งนี้เลยไม่รู้ อาจจะไม่แบ่งหรือว่ายังไงไม่รู้ นี่ ประมาณนี้เนาะ เก่งคนเมืองแพร่ KK ฟาร์มนกเขาใหญ่ครับคลิปใหม่ๆคลิปดีๆถ้าท่านกดถูกใจ กด ไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับกดกระดิ่งคลิปใหม่ๆของดีๆแบบนี้ ก็จะมีคลิปใหม่ๆไปเด้งขึ้น ในโทรศัพท์ของท่านเนาะท่านก็จะได้กดดูเร็วๆเผื่อมีอะไรดีๆมีอะไรถูกๆนี่ไม่มีแน่นอนนะของผมมีแต่แพงๆนี่ก็จะท่านก็จะได้หาได้ สอบถามอะไรมาอย่างรวดเร็วเนาะ จะได้ทันเขาเอาง่ายๆ <laughs> คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับกดกระดิ่งไว้ครับกดติดตามกด Subscribe กดถูกใจไว้ครับเก่งคนเมืองแพร่ KKS ฟาร์มนกเขาใหญ่ครับโอเคครับมาตรฐานของแท้เหมือนเดิมครับขอบคุณครับ
คลิปนี้ก็สนุกนะครับกดหน้าจอของท่านเข้าไปเลยนะครับคลิปนี้ก็สนุกนะครับถ้าใครจะหาดูหลายๆคลิปก็กดเข้าตรงนี้เลยนะครับกดเข้าที่วงกลมเนี่ยครับรูปเก่งคนเมืองแพร่ที่เป็นวงกลมเนี่ยนะครับก็จะมีคลิปเก่งคนเมืองแพร่ให้เลือกชมมากมายเลยนะครับแล้วอย่าลืมเป็นกำลังใจให้ช่องเก่งคนเมืองแพร่ด้วยการกด Subscribe นะครับกดติดตามนะครับกดด้านล่างเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆแล้วอย่าลืมกดนิ้วโป้งด้วยนะครับขอบคุณมากครับมาตรฐานของแท้